อืม โอ้โห ฮะ นะ
秋映え。
อากิบะเอะนะ
ベル。
อ๋อ เอ้ยอีว่ะ จะมีน้ำผึ้งแบบข้างในนั้นด้วย น้ำผึ้งนะ นี่ โอ้โห มีความสุขมากเดิน นี่วันนี้เราก็ได้ผลไม้กลับบ้านเยอะแยะเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้การกับลุงก็จะไปเก็บแอปเปิลที่สวน Shiozakino นะคะ Orchard นะคะก็จะเป็นสวนแอปเปิลนะคะที่จังหวัดนางาโนะค่ะ ที่อยู่ตามนี้เลยนะคะ การก็แปะไว้ให้แล้วนะคะ ก็สวนนี้แบบโอ้โห ทั้งถูกทั้งใจดีเลยนะคะ นี่ค่ะก็เดินทางจากจังหวัด ที่การอยู่เนี่ยลงไปทางใต้ที่จังหวัดนางาโนะประมาณเกือบ3 ชั่วโมงนะคะ ก็ จังหวัดนางาโนะนี่ก็จะสามารถปลูก แอปเปิลได้อร่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บแอปเปิลกินสดๆจากสวนนะคะ กันเลยค่ะ แล้วก็เก็บกลับบ้านด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
たらしっかり押さえて、
うん。うん。
時計回りに回してください。
ここ押さえて。
はい、時計回りに。うん、ぐーっと強く、はい。はい、ぐーっと一周させてください、下まで。綺麗に皮が剥けますんで。
โอเค
あ、抜けました。
あ、下まで、下まで。
นาย
回してください。下まで。
ああ、そうするとこうやって下へ行くのね。
ええ、はい。
はい、できました。これで、こう、あ、こう来ました。あ、これ下までね、これが下へ。
うん、あ、うん。はいはい。で、抜いてもらえば。
抜いて。
あ、リンゴ掴んでもらったんです。
あ、そっか。
ええ。
でも手が汚いような気が。
โอ้
はい。
あ、大丈夫です。
はいはい。
そしたらこちらに置いていただいて、
はい。
これちょっと刃ついてますんでね。これで。
うん。押すと。
うん、ちょっと果汁飛びますけどね。
うん。
これで。で、ぐっと下まで。はい。
はい。このまま押せばいいですか？
はい、はい。強く押してください。下まで。
これで、
はい。
おお。
で、これで、サクンと取れます。
あ、本当だ。
はい。こうしたら。
もういってるよね。あ、これ取れるわけね。はい、本当だ。
はい。で、皮、うん。まあ、気になるところは包丁使ってもらう。
で、食べる。うん。
ね、
美味しいですね。
これ、皮もね、
うん。
捨ててください。
はい。
ไม่
ね。
ありがとうございます เอาใส่1,800 เยน เนี่ยค่ะใส่กินเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็นี้นะคะ ใส่กระเป๋านี้นะคะคนละ1ใบ
มันมีหลายคอร์สนะคะ คอร์สแบบกิน แบบบุฟเฟ่800 เยนก็มีนะคะ แต่ว่าการเลือก 1,800 เยนก็คือเก็บกลับบ้านได้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่สวนแอปเปิลนะคะเรามา เก็บแอปเปิลกันค่ะนี่นะคะโอ้โห
ほら。
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะ
シナノスイート。
ที่นาโนสวีทเนี่ยนะ
シナノは長野って意味ね。スイートは甘い。ということで甘い長野のリンゴってことですね。
ชินาโนสวีทเนี่ยค่ะหวานรสชาติออกหวานนะคะ โอ้โหเต็มไปหมดเลย
うん。取ってみるか。
เดี๋ยวเก็บเลย
うん、やれるんだ。
ใส่ให้เต็มตะกร้านะเพื่อนอ่ะวิธีเก็บนะคะ อ๋อ
2個。
นี่อันนี้เป็นพันธุ์อากิบะเอะ
映えるというのはね、綺麗に映るっていうの。これ、この黒いリンゴです。
นี่พันธุ์อากิบะนะคะพันธุ์อากิบะ
これ、バレは、綺麗っていう、綺麗に見えるってこと。
โอ้โห ดูออกดำๆนะนะคะเพื่อนลูกจะออกดำๆชื่อพันธุ์อะไรนะ
秋映え。
อากิบะเอะนะคะก็แปลว่า
秋は autumn。
รูปใบไม้ร่วงเนี่ยค่ะ ก็ลูกเขาจะออกสีดำๆนะพี่นะคะเพื่อนอากิบะเอะ
で、映えっていうのは綺麗に映るという意味だ。
เด้อ จะ食べてみる一つ
じゃあこれがいいかな、大きいから黒いし。食べる。はい。
อ๋อ อันนี้เขาสอนเราแล้วเราก็จะทำเองนะคะตอนนี้นะคะ
ここに。
私はい
で、これくるくる回すと。
โอ้โหแบบไม่ต้องมานั่งปอกนะคะเพื่อน เอ้ยอีวะ นี่取る。
取る。
うん、これ。
ここに置く。
เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ อากิน่ากินมากน่าอร่อยどうですか？
ちょっとเปรี้ยว
เนี่ยพันธุ์นี้นะคะ พันธุ์นี้จะออกเปรี้ยวๆนะคะ อากิอะไรนะ
はい。
อากิใบลูกดำๆเนี่ยพันธุ์ลูกใบไม้ร่วงเนี่ยค่ะ เครื่องเนี้ยสุดยอดมากเลย
うん、いいマシンでしょ。
เอามากเลยค่ะ
うん、ワンラインですよ。 Good machine だね。
จะมีน้ำผึ้งแบบข้างในนะเพื่อน น้ำผึ้งนะ ชินาโนะสวีทฮะ สนุกสนุกอะ สนุกสูงมากๆ ก็น่าจะเป็นชินาโนะสวีทพันธุ์หวานนะ ชินาโนะก็คือ ชื่อแม่น้ำนะคะ ชื่อนางาโนะสมัยก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่
これ食べる。これはシナノゴールド。
ชินาโนะโกลนะคะ
ゴールドちょっと
สีออกทองทองเขียวๆนะคะ
みんな丸いで売ってるよ。
そっか。
今この3種類の3 kinds のリンゴだ。
これ美味しそう。これゴールだ。ゴールなった。美味しそうでしょこれ。
うん。
น่ากินมากออกทองๆแล้วน่าจะหวานอร่อยนะคะ
じゃあ取る。
取ってください。
これ。うん。
วิธีเก็บก็เก็บแบบนี้นะคะไม่ต้องหมุนจ้ะ
比べてみましょう。
โอ้โห มีความสุขมากเดิน ผ่านสวนแอปเปิลนะคะ มาที่เครื่องนี้ให้ชินาโนโกลโดเดสกา
うん。
甘いねหวานนะหวานกว่า
うん。
ลูกสีดำ พันโกลนะคะ จะมีอีกพันหนึ่งเป็นพันฟูจินั่นเพื่อน เขียวเขียวดู จะมีอีกพันหนึ่งเป็นพันฟูจิแต่ว่าเดือน11นะเพื่อนยัง ที่สวนนี้ก็จะมี4สายพันธุ์เนาะแต่ว่าเราก็ได้กิน3สายพันธุ์ อีกสายพันธุ์หนึ่งฟูจิก็เดือนหน้านะคะ <laughs> มาเร็วเกินไปนะคะ เพื่อนๆก็จะมาเดือน11ก็ดีนะคะที่นางาโนะ โอ้ชอตโต อันนี้ก็จะเป็นชิงคังเซ็นผ่านนั่นเพื่อน
うん。これ妙高に行ってるんだわ、長野から。
จากนางาโนะไปเมียวโกะนะคะ
新潟の妙高。そして金沢。
อร่อยอร่อย เลยนะคะลุงบอกข้าวพันธุ์
これ、美味しそうだね。
หวานพันสวีทเนี่ยอร่อยเม็ดมัด
うん。
ด้วยนะ
うん。
ต้นนะว่าเราเก็บต้นเดียว เก็บต้นเดียวเก็บหลายๆต้นดีกว่าอันนี้ว่าดกอ่ะはい、取って。
私取っていいか、これいいか。
あ、はい。โอ้ เต็มตะกร้าแล้วค่ะเพื่อน
うん。
อ่ะนี่ ได้กี่ลูกตะกร้าเนี่ย
9個。2、4、
ได้ตั้ง9ลูกนะเพื่อน
9個。
เราก็จะเอาพันธุ์หวานนะพันธุ์ แต่อีกถุงนึงเราก็จะเอาพันธุ์โกนแล้วก็พันธุ์ลูกสีดำอะนะ เพื่อนกึ่งๆ3ลูกแล้วこれからเอาลูกไหนลูกไหนดีคะเพื่อนอันนี้เหรอ
うん。
นี่ เป็นโปรแล้วนะเพื่อนนี่ ใส่นะคะ เต็มแล้วอีก2ลูกเอาสีดำดีกว่าให้
うん。
อากิ นี่คือพันธุ์อากินะคะ ให้ก็เลยลูกดำๆ そこ方がいいここ方がいいそこどちら
うん。好きな方。
ฟูลอะเต็มแล้ว
うん。
できるโอ้ โม
うん。いっぱい取った。
ได้2ถุงกลับบ้านนะเพื่อนโอ้โห ไปแล้วนะครับ
帰ります。
<laughs> ไปแล้วโอ้ไปแล้ว
一個。
นี่ขายด้วยอันนี้
これは、秋映えと、なんだっけ、スイートか。
はい。
3ついっぱい売ってますよ。
りんご三兄弟で。
นี่เป็นฟาร์ม
シャインマスカットだ。
ใช่มัสกัต ให้ได้หรือ ให้ได้หรือ นี่เราซื้อแล้ว
だよ。
นี่วันนี้เราก็ได้ผลไม้กลับบ้านเยอะแยะเลย อันนี้2ถุงนะคะแล้วก็ซื้อชายมัสกัตด้วยนะคะ หมาตัวยักษ์ใหญ่นะคะหมาตัวยักษ์ใหญ่ เอาไว้ได้ใกล้หน่อยนุですねบ๊ายบาย
塩崎農園ね。
คนมาเยอะอยู่
เรามาที่โนซาวะ ออนเซ็นนะ ไม่ได้มาพักนั่นเพื่อนมาซื้อผักดอง อยากกินผักดอง ผักโนซาวะ นะนะคะ ต้องมาซื้อที่นี่ค่ะ ทางผ่านพอดีทางผ่านนะคะ เราเคยมาแล้วเพื่อน โนซาวะนะ
わかりました。どうもすいませんでした。
ว่าไม่มีค่ะเพื่อน
残念。覚えてるか。
โอ้โห ไม่มีค่ะเพื่อนร้านนั้น เราก็เคยพักแถวนี้เลยนะคะ ถ้ามาหน้าหนาวคงจะดีมีออนเซ็นฟรีให้เข้า แต่ว่าจะเล็กๆหน่อยนะคะ มีเกี่ยวข้าวก็มีนะคะเพื่อน เราก็เลยมาดูที่จุดพักรถที่โนซาวะออนเซ็นเนี่ยนะคะโหโชคดีมากเลยค่ะ เจอ3แพ็คแล้วก็เหมาหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปกินราเมงนะคะ โอ้โห จุดพักรถที่นี่นะคะ ร้านนี้มีข้าวให้ฟรี แล้วก็มีผักกาดโนซาวะนะให้ด้วยนะคะ โอ้โห ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ พบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ